สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณใน หนึ่งถึงสิบหก ตุลานะจ๊ะ อาจารย์พูดเสมอนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงทั่วๆไป ดวงนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ อย่าอินแล้วก็มาใช้คำพูดหยาบคายกับอาจารย์นะ อาจารย์ก็ตอบโต้ด้วยคำพูดเดียวกับที่คุณทำ เพราะฉะนั้น คือถ้าคุณไม่อยากดูคุณก็เดินออกไป แล้วก็มันไม่ใช่ดวงของคุณจะอินอะไรขนาดนั้น นะจ๊ะ อินมาก็อินกลับ <laughs> เอ่ออินมาก็อินกลับด่ามาก็ด่ากลับไม่โกงอ่ะ ไม่ทำร้ายใครนะคะ แต่ก็ไม่ให้ใครมาทำร้ายอาจารย์เช่นเดียวกันนะ อารมณ์เสียมา เรามาดูไว้เป็น guideline ดูไว้เป็นบันเทิง ดูไว้เป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดูเอาอย่างนั้นละกัน ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้แล้วกันนะจ๊ะ แต่ว่าอย่างที่บอกคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ค่ะอย่าหยาบคายนะคะ ถ้าหยาบมาก็หยาบกลับนะแน่นอน มากันที่ราศีมิถุน ราศีสุดท้าย โอ้ มิถุนจ๋าสิบดาบ สิบดาบ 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 อ่ะ มิถุน เป็นการพยากรณ์หนึ่งถึงสิบหก หนึ่งถึงสิบหกตุลาค่ะ งานเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณค่ะ อ่า มิถุน มิถุน โอ้ The Devil อ่ะ มิถุนจ๋า งานเงินก่อนนะ เอางาน เอาเงิน เอาชีวิตโดยรวมๆก่อน ช่วงนี้ถ้ามีเวลาว่าง ถ้ามีเวลาว่าง จากการทำงานหรือมีเวลาว่างก็ไปทำบุญนิดนึงแล้วกัน ช่วงนี้คุณอาจจะเกิดความรู้สึกความเสียใจ การคาดหวังอะไรไม่ได้เลย เกิดความรู้สึกตระหนกตกใจหรือเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุนะจ๊ะ บางคนอาจจะรถเสียต้องซ่อม หรือสุขภาพร่างกายเสีย เป็นช่วงเวลาแห่งความรู้สึกว่าไอ้นู่นก็เสีย ไอ้นี่ก็เสีย ไอ้นั่นก็เสีย อาจจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกยุ่งยากลำบากใจหรือเกิดความรู้สึกผิดหวังเสียใจในอะไรก็ได้นะคะ ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือการใช้คำพูดที่รุนแรงกับใครบางคน บางสิ่งบางอย่างในชีวิตตอนนี้ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการตกงานก็ได้นะคะ อาจจะตกงานหรืออยากออกจากงานแบบ เรารู้สึกว่าการทำงานที่เราทำอยู่มันไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ เรากำลังมองหาสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตกำลังมองหาสิ่งที่มัน เรียนรู้คุณกำลังเริ่มเรียนรู้ก็มีโอกาสของการไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตค่ะ แล้วก็มันมีเกณฑ์ของการที่จะตัดสินใจค่ะ บางคนอยากจะออกจากงานหรืออยากจะเลิกจากการทำงานอะไรที่ทำอยู่ มันดูแล้วมันทำแล้วเหนื่อยอะทำแล้วเหนื่อยทำแล้วไม่ได้ตังค์ ส่วนในเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเงินที่ต้องวางแผนในการใช้เงินอะไรควรใช้ก็ใช้อะไรไม่ควรใช้ก็ไม่ต้องใช้ save save เงินนิดนึงค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความประหยัดสักหน่อยนะคะ ถ้ามีหนี้สินก็ยังเป็นหนี้สินที่ค้างคายังจัดการไม่ได้ในระยะยาวๆอีกด้วย แต่รอสักพักหนึ่งค่ะ รอสักพักหนึ่ง Judgment คุณก็อยากได้รับการปลดปล่อยแล้วนี่นา ไพ่ของการปลดปล่อย judgment คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบทำไมชีวิตช่วงนี้มันเจออะไรที่ถาถม เดี๋ยวไอ้นู่นเสีย เดี๋ยวไอ้นั่นเสีย เดี๋ยวก็ไม่สบาย เดี๋ยวก็เสียเงินฮะ แบบบางทีการเสียเงินที่ไม่ได้อยากจะเสียน่ะ เออ นั่นแหละ Ace of Swords บางครั้งคุณกำลังจะตัดสินใจสิ่งใดสิ่งสิ่งหนึ่ง เป็นสิ่งที่คุณตัดสินสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยโทรกลับมานะคะ ติดสายอยู่นะคะ อ่า การตัดสินใจอะไร การตัดสินใจในเรื่องของชีวิตคุณณตอนนี้ก็ได้ มองถึงการตัดสินใจในเรื่องของคุณที่จะเดินไป จะตัดสินใจที่จะเดินจากหรือจบจากอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่จะดีไหม อารมณ์ประมาณนั้นเหมือนคุณกำลังจะแบบ อยากจะอยากจะเคลียร์ตัวเองอะเหมือนอารมณ์แต่เราไม่แน่ใจอะการที่เราเคลียร์ตัวเอง การที่เราจะใช้ชีวิตใหม่ การที่เราจะเริ่มต้นใหม่จากกับอะไรเนี่ย คุณยังค่อนข้างจะกลัว กลัวการตัดสินใจนั้นๆ ยังหวงแหน บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณอยู่ บางทีเราก็หวงแบบเราก็อยากทำงานนะ แต่งานมันไม่ค่อย work เราต้องต้องทำงานกับคนที่เราจะต้องมานั่งทะเลาะด้วย หรือคนที่ไม่ซื่อสัตย์หรือคนที่ออกอาการให้คุณทำบางทีก็ถูกกดดันในการทำงานมากๆนะมิถุนนะมันเหมือนคุณพร้อมพร้อมบวกนะ ถ้ากดดันคุณมากๆ คุณก็พร้อมบวกพร้อมไฟและพร้อมเดินจากไป โดยที่ไม่สนอะไรเลยเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้ เรื่องของความรักอาจารย์มองว่าคุณอาจจะตก ตกลงใจ กำลังตัดสินใจหรือตกลงใจในความรู้สึกที่อยู่ในด้านความรักเอาในบางคนอยู่ในความรักที่มันทำให้คุณเสียใจมากเกินไปอ่ะมันมีความเสียใจอยู่ตรงเนี้ย เกิดความเสียใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ อาจจะทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับคนรัก เพราะว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะจะไม่ค่อยโอเคมานานแล้วมานานมากแล้ว คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์นี้มานานมากแล้ว ก็เลยบางคนอาจจะไปตก ตกไปอยู่ในความรักซ้อนก็ได้ มันไม่มีความสุขใจ คุณกำลังตัดสินใจที่จะคิดจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิต แต่ยังระร้าละลังค่ะ เหมือนจะไปดีไม่ไปดี ถ้าไม่มีเขาเราชีวิตเราจะเป็นยังไง เราจะทนไหวไหม เราจะทนเจ็บปวด เราจะทนไม่มีเขาได้ไหม เราจะมีชีวิตอย่างไรต่อถ้าเราไม่มีเขา เราจะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ไหม เหมือน เหมือนคุณกลัวการเริ่มต้นใหม่ จริงๆในใจก็อยากตัดสินใจนะ บางครั้งก็อยากตัดสินใจ แต่บางครั้งความกลัวก็มีมาก การเริ่มต้นชีวิตใหม่สำหรับคุณ คุณรู้สึกว่าการที่เราเดินเพียงลำพังมันไม่ง่ายนักค่ะ ก็เลย ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจบก็อยาก อยากหลุดพ้นจาก บางทีมันก็อาจจะเป็นลักษณะของการไม่ได้อยากจบ แต่อยากหลุดพ้นจากความทุกข์มากกว่า คุณกำลังตกบ่วง ตกห่วง ตก ตกอยู่ใน ภวังค์ของความทุกข์ความรักที่นำมาซึ่งความทุกข์ถ้าคุณไปชอบคนมีเจ้าของหรือรักคนมีเจ้าของเนี่ย คุณก็ทุกข์ไม่น้อยหรือคนของคุณไปมีคนอื่นก็ได้นะคุณก็ทุกข์ไม่น้อยคุณอยากจะหลุดพ้นออกมาจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่คุณอยากจะหลุดพ้นมาจากสิ่งที่ได้รับอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าการที่เราเรายังกักกักความรู้สึกอยู่ว่าควรจะไปต่อไหมควรจะพอแค่นี้ไหมควรจะตัดสินใจดีแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยละล้าละลังอยู่ค่ะแต่มันจะมีข่าวดีถ้าคนตกงานก็มีข่าวดีในการเริ่มต้นคือถ้าคนตกงานนะพูดตรงๆมันเหมือนลักษณะของคนที่แบบเออวันนี้งานตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่ของเรางานตรงนี้เราอาจจะทำให้เราไม่รวยแต่ถ้าเราเลิกจากจบจากงานนี้ไปแล้วเราไปทำงานใหม่ตรงนั้นจะสร้างความร่ำรวยสร้างความมั่นคงให้เราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลไปว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันจบลงไปมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วมันก็ดีเสมอสำหรับตัวเราเองบางทีเขาเรียกว่าการการถูกบีบบังคับแบบนี้เขาทำให้เราไปรวย ความรักก็เหมือนกันค่ะในความรักถ้าคุณตกอยู่ในภวังค์ของความทุกข์กายทุกข์ใจมาเนิ่นนานแสนสาหัสแล้วมันก็อาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ที่คุณจะต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่เป็นอยู่จริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะยอมรับหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้มาจากตัวเราอะแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับมันแล้วก็ขับเคลื่อนตัวเองออกไปจาก ออกไปจาก สิ่งเหล่านี้ให้ได้สิ่งที่เป็นทุกข์สำหรับคุณอ่ะไปกันที่คนโสด คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคะ คนโสดคนโสด มองถึงถ้าคุณกำลังทะเลาะกับใครหรืออยากจบกับใครบางคนมีคนกำลังจะมาง้อคุณนะคะคนโสดคุณมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วยแต่คุณเป็นคนคิดเยอะคิดมาก คุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นราศี เมษ มีน มังกรกุม ทหารตำรวจราชการได้ คนทำงานที่แบบไปไหนไฟส่องหน้าไปไหนใครรู้จักได้เหมือนกันนะจ๊ะ ใครคนหนึ่งที่คนโสดนะคุณกำลังกำลังเหมือนเหมือนคุณกำลังคิดมากอยู่ในความรักความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งอะมองถึงความคิดมาก คิดมากเรื่องอะไรมันอาจจะเกิดประเด็นของความรู้สึกว่าเราต้องไปอยู่ตรงกลางระหว่างใครหนึ่งคุณอาจจะอยากจะอยากจบกับใครสักคนสักทีกับสองคุณกำลังคิดจะเริ่มต้นกับคนใหม่ๆแต่คุณไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ก็ได้หรือคุณเองบางคนเป็นคนโสดที่เพิ่งจบกับใครมาก็ยังไม่ได้มีใจที่จะไปเริ่มต้นใหม่แต่อยากละมีความต้องการให้คนใครคนหนึ่งมาดึงคุณออกไปจากหลุมดำตรงนี้ สถานะไม่ชัดเจนล่ะคะสถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงสามดาบ สำหรับสถานะไม่ชัดเจนยังคง ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะรักทางไกลได้สถานะไม่ชัดเจนเหรอคะถ้าคุณอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนเราเกิดความบาดหมางเกิดการทำให้กันต้องเสียใจเกิดความทุกข์อยู่ในใจมันก็จะมีโอกาสของการที่ใครคนนี้ มันจะมีโอกาสให้ใครคนนี้เดินออกไปจากความสัมพันธ์อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่อยากจะหรือต้องการมีความพยายามที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะคะมันเหมือนกับมันเหมือนกับการอยู่ในตรงนั้นน่ะมันไม่ได้ทำให้เราสุขใจเลยกลับทำให้เราทุกข์ใจซะมากกว่า อารมณ์ประมาณนั้นเลยมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องเอาชนะใจฉันให้ได้ชนะความรู้สึกฉันให้ได้อะไรอย่างเงี้ย รักสามเศร้ารักซ้อนล่ะคะจะเป็นยังไง รักสามเศร้ารักซ้อนถ้าคุณจะต้องทนอยู่กับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกและคุณวาดหวังถึงงานแต่งงานความรักที่มั่นคงและเป็นหนึ่งนั้นไม่ได้ค่ะ ไม่ได้มันอยู่ในอาการคลุมเครือคลุมเครือ มีใครบางคนในที่นี้พยายามจะเก็บเราไว้ด้วยและเก็บคนอื่นไว้ด้วยอีกหนึ่งคน ใครคนนี้พยายามจะจะคีบคนสองคนไว้ในมือประมาณนี้อ่ะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณคะคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้คะ มิถุน คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้คะ Judgment ค่ะ คนที่คุณรักเขาน่าเขามีคนใหม่เข้ามาเหรอ เขามีคนใหม่เข้ามาที่เด็กกว่าเราหรือเปล่า เขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้เหรอ เขารู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือเรื่องราวที่ผ่านมาคุณเด็กกว่าเขาไหมคุณเด็กกว่าเขาก็เด็กกว่าคุณใครเด็กกว่าใคร ความสัมพันธ์ที่เหนื่อยค่ะแต่ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนถึงจะ ถึงจะพูดจาไม่ดีใส่กันถึงจะอารมณ์เสียใส่กันบ้างก็ตามแต่เขาก็บอกว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่นะเขาก็รู้ว่าคุณรักเขาแต่การแต่ความรักครั้งนี้มันมีใครบางคนชอบสั่งชอบ control ให้ความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการเท่านั้นค่ะอืมเขารักคุณจริงไหม สิบดาบเลย เขารักคุณจริงไหมเขาหึงเขาหวง เขาหึงเขาเห่อเขาหึงเขาห่วงเขาห่วงใยรักเซ ทำไมจะไม่รักล่ะแต่มันอาจจะเป็นความรักที่เราสองคนเนี่ยเดินทางกันมาในเรื่องของความรักเนิ่นนานมันอาจจะหมด passion หมดความต้องการหมดความปรารถนาแต่ความห่วงใยความรักสายใยแห่งความผูกพันมันยังอยู่นะอืมมันยังรัก แล้วก็ไม่ได้อยากเลิกด้วย อารมณ์นี้ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ ต้องการความสุขเขาอยากมีใคร คุณอาจจะดีลกับราศีกัน เขาต้องการอะไรเหรอ เหมือนใครบางคนในที่นี้มีคนอื่น แต่การมีการไปมีคนอื่น หรือว่าความสัมพันธ์ที่พ่อแม่เขาไม่ชอบเรา ญาติเขาไม่ชอบเรา มีใครบางคนในที่นี้ไม่ชอบเรา หรือในความสัมพันธ์ที่มีบุคคลอื่น มามี อิทธิพลต่อจิตใจต่อการตัดสินใจมามีอิทธิพลมามีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เนี้ย เขาต้องการอะไรเหรอ เหมือนใครบางคนในที่เนี้ย อยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์กับสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณไหม ถ้าคุณมีใคร หรือถ้าเขาคนนั้นของคุณมีใคร ความสัมพันธ์มันกลายเป็นรักซ้อนไปแล้วค่ะ และเขาต้องการเดินออกไปกับความฝัน เขาอาจจะเพ้อฝันจินตนาการเขาไปหลงใครเนี่ย เขาอาจจะไปลุ่มหลงใครสักคนหนึ่ง เหมือนคนโดนของอ่ะ ไปลุ่มไปหลงแล้วไปหาทางออกให้กับความสัมพันธ์ไม่ได้ เออ อ่า ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรคุณ เขาบอกเขารักคุณนะ แต่เขาอยากมีอิสระ อิสระในการคิด มีอิสระในความคิด อิสระในการกระทำ อิสระเหมือนเดินออกไปจากบ้านแล้วฉันโสดอ่ะ แต่กลับมาบ้านเธออยู่ตรงนี้นะ ใช่ จริงๆ เขาอยาก เขาอยากเดินออกไป เขาอยากเดินออกไป เออ หรือใครบางคน ใครบางคนกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าหรือเปล่า สิ่งที่เขาอยากฝากบอก ถ้าคุณคือคนเก่า เอางี้ก่อน ประเด็นหนึ่ง ถ้าคุณคือคนเก่า มันมีเงินทองมาเกี่ยวข้องอ่ะ คุณ support เขาไหม คุณอาจจะมีความร่ำรวยก็ได้อ่ะ คุณอาจจะมีความร่ำรวย คุณเป็นคนที่ support เขา ตังค์หมดเขาก็มาเบิกคุณ คุณเป็นคนมีฐานะดีก็ได้ ถ้าคุณมีฐานะดี นะ ฐานะดี เขาก็อยากอยู่กับคุณเพราะเงินก็ได้ เพราะความห่วงใย เพราะเงิน เพราะฐานะ เพราะหน้าตาทางสังคมก็ได้ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกว่า แต่ แต่การเป็น แต่การเป็นอยู่แบบเนี้ย เขาอยากได้อิสระ เหมือน เปรียบเทียบว่าอะไร เปรียบเทียบว่าเหมือนใครบางคนเขาเป็นครอบครัว ถ้า ถ้านะ ไพ่สลับกันได้ ถ้าคุณกับเขาเป็นครอบครัวกันนะ เขาก็อยากมีคุณไว้ในชีวิตคุณคือเป็นคนที่เหมาะสม เป็นคนที่ดูแลเขาได้ดีในทุกๆเรื่อง แต่ไม่ได้หมายความในเรื่องของใจแล้วตอนนี้ มันหมายถึงเขาก็เลิกคุณไม่ได้หรอก คุณเป็นคนที่ดีที่สุด เป็นเหมือนแม่ของลูก เป็นคนที่ support ดูแลเขาได้ดีที่สุด มีความห่วงใย มีความคิดถึง มีความรักให้แก่กัน แต่ณที่นี้เขาต้องการอิสระในการที่เขาจะทำอะไรก็ได้อะ เหมือนเขาอยากจะไปไหนเขาก็อยากไปโดยที่ไม่ต้องมีคนมาควบคุม ไม่ต้องมีคนมาคอยแซะ มาคอยถาม มาคอยจับผิด เออคุณอาจจะอยู่ในความรักมากเกินไปที่คอยควบคุมหรือ control กัน จนอามทำให้อีกฝ่ายมันอึดอัดพอความอึดอัดมันมากๆเข้ากลายเป็นความอยากเลิกกลายเป็นการมีคนใหม่มาทดแทนเพราะคนใหม่เขาพูดจาดีเขาน่ารักเขาเอาอกเอาใจเก่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้จริงๆการควบคุมคนเรามันจริงๆให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ต้องควบคุมคนเราไว้ใจกันให้เกียรติกันมันจะพานำพาสถานการณ์ไปได้ดีแต่ถ้าเราบอกว่าอ้าวก็เราเป็นคนจ่ายตังค์อ่ะเราเป็นคนดูแลทุกอย่างในครอบครัวเลยนะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเราเป็นคนดูแลก็ควรจะจะให้ความสุขกับเราบ้างก็ถูก <laughs> ก็ถูกนะ <laughs> มันจะเอาทุกอย่างเป็นมันจะเอาทุกอย่างแล้วมีความสุขไปหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้ไงอารมณ์นั้น เขาก็รักเขาจะบอกว่าเขารักคุณแหละเขารักคุณเขาก็ยังมั่นคงต่อคุณซื่อสัตย์ต่อคุณไปกับคุณเพียงแต่เขาก็อาจจะทำอะไรผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอารมณ์นี้ <laughs> อ่ะขอไพ่แนะนำหน่อยขอไพ่แนะนำหน่อย ไพ่แนะนำบอกว่าอะไร Two of Cups ค่ะ กำลังวิ่งหนีใจมีบางสิ่งบางอย่างที่มันให้อภัยกันไม่ได้มีบางสิ่งบางอย่างที่มันตกค้างใจหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่ทำให้กันต้องเสียใจจนอีกฝ่ายไม่คิดจะทนแล้วค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่จะต้องทนกับความสัมพันธ์นี้คุณมีความคิดว่าคุณไม่อยากทนกับมันอีกแล้วเออไม่อยากทนไม่อยากทนไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้ว เพราะทนมามากปรับตัวมาก็เยอะและมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงการให้โอกาสไม่ได้มองเห็นการเปลี่ยนแปลงของใครมีแต่กลับทำมากขึ้นให้เราเจ็บช้ำให้เราต้องทนเรามีพอเราพอรู้ว่าเรามีความรักให้ก็ทำให้เราเสียใจอยู่เรื่อยๆประมาณนี้ อ่ะก็ไพ่แนะนำบอกว่าทนไหวก็ทนค่ะทนไหวก็ทนถ้าทนไม่ไหวก็ไม่ต้องทน ชีวิตเป็นของคุณชีวิตที่คุณเลือกได้การที่เราจะการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่อ่ะมันเหมือนกับว่า คือคนเราอ่ะเลือกที่จะมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับใครก็ได้หรือเลือกที่จะมีความสุข การที่เราอยู่แล้วเราทุกข์เราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ไปหาไอ้ที่ที่เราควรจะอยู่ยืนให้ถูกจุดยืนให้ถูกที่คุณก็จะมีความสุขได้เองบางทีเราถามว่าการทนอ่ะทนเพราะอะไรเพราะ background เพราะหน้าตาเพราะสิ่งแวดล้อมทนทนคนที่ทนคือเราไอ้คนที่พูดอ่ะไอ้คนที่ ถูกรักอ่ะไม่รู้หรอกว่าไอ้คนที่ให้ความรักน่ะมันเหนื่อยแค่ไหน นะจ๊ะอืมก็ ถ้าทน มันเหมือนกับเราก็ต้องการทนเพื่อการปรับตัวการทนต้องถามว่าเพื่ออะไรเพื่อความสุขก็ทำไปโอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มา S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ